ดูให้จบอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ หากท่านใดพลาดการทำนายดวงครั้งนี้ท่านจะพลาดไปตลอดทั้งปีเลยค่ะ เพราะองค์ปู่พญานาคบอกว่าวันที่ 16 เดือน 2 นี้หนีไม่พ้นรวย 8 ลัคนาราศีดวงเศรษฐีจะมีโชคถึง 3 เด้งรวยสนั่นชั่วข้ามคืนเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคจะมีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่ค่ะ ใครที่มีหนี้ก็จะได้หมดหนี้ท่านใดที่เกิดตรงกับ 8 ลัคนาราศีนี้จงพิมพ์สาธุ เพื่อน้อมรับคำทำนาย จากนั้นให้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปค่ะ เพื่อเป็นกุศลแก่ตัวท่านและพี่ๆท่านอื่นที่เกิดตรงกับวันเดียวกันได้เห็นค่ะ ส่วนท่านไหนที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนั้นไม่เคยถูกรางวัลกับเขาสักทีนะคะ อยากถูกเหมือนกับคนอื่นนะคะ อยากมีกินมีใช้อยากปลดหนี้นะคะ ให้กดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok นี้แล้วทักข้อความมาค่ะ มารับเลของค์ปู่พญานาค 3 ตัวหางเดียวได้เลยนะคะ ให้เอาไปใช้ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้เลยนะคะ น้องขอแบ่งปันให้ฟรีค่ะ ขอให้ทุกคนทุกท่านร่ำรวยมีกินมีใช้ตลอดปีกับคนที่เข้ามาชมมารับและศรัทธาค่ะ